คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา ติดตามสถานการณ์ปลาหมอคางดำ พบโครงการผลิตน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำเพื่อเกษตรกรชาวสวนยาง คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา นำโดยนายธวัช สุระบาล ประธานคณะกรรมาธิการ ดำเนินการประชุมเพื่อพิจารณาปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ โดยเชิญผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.หรือผู้แทน และอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน หรือผู้แทน มาให้ข้อมูลต่อที่ประชุม ทำให้คณะกรรมาธิการทราบถึงสถานการณ์เกี่ยวกับปลาหมอคางดำจากกยท.ว่า พื้นที่การระบาดลดลงจาก 19 จังหวัดเหลือ 17 จังหวัด ไม่พบการระบาดในจังหวัดปราจีนบุรีและพัทลุงแล้ว ในขณะที่กรมประมงทำการศึกษาครอบคลุมทุกแหล่งน้ำ วางมาตรการควบคุม 3 ระยะ คือ เร่งด่วน ระยะกลาง และระยะยาว ครอบคลุมการกำจัด การสำรวจเฝ้าระวัง และการวิจัยพัฒนา มีการกำจัดปลาหมอคางดำไปแล้วกว่า 7 ล้านกิโลกรัม นำปลาที่จับได้ไปผลิตปลาป่น น้ำหมักชีวภาพ และปลาร้า ทำการปล่อยปลาผู้ล่า เช่น ปลาช่อน ปลาชะโด ปลาอีกง และปลาจาระเม็ดขาว ลงแหล่งน้ำ เพื่อควบคุมประชากร วิจัยพัฒนาเทคนิคทำหมันปลาหมอคางดำด้วยโครโมโซม 4N นอกจากนี้ทำโครงการผลิตน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำเพื่อเกษตรกรชาวสวนยาง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 ภายใต้ความร่วมมือกับหลายหน่วยงาน อาทิ กรมประมง กรมพัฒนาที่ดิน และกรมส่งเสริมการเกษตร น้ำหมักชีวภาพดังกล่าวจะช่วยเสริมธาตุอาหารรอง และจุลินทรีย์ในดินช่วยฟื้นฟูพื้นที่สวนยางที่ปลูกซ้ำหลายรุ่น เพิ่มความแข็งแรงของต้นยาง และช่วยเพิ่มผลผลิตน้ำยาง กยท.รับซื้อปลาหมอคางดำแล้วประมาณ 4 ล้านกิโลกรัม ใช้ต้นทุนผลิตเฉลี่ย 50 บาทต่อลิตร และตั้งราคาขายปลีกลิตรละ 100 บาท จำหน่ายไปแล้ว 1.8 ล้านลิตร เหลือคงคลัง 4.5 ล้านลิตร ทั้งนี้การผลิตกระจายผ่านกลุ่มหมอดินอาสาและสถาบันเกษตรกรของกยท.โดยใช้สูตรหมักมาตรฐานของกรมพัฒนาที่ดิน กยท.ตั้งเป้าขยายตลาดน้ำหมักไปยังภาคเกษตรอื่น เช่น ชาวไร่อ้อย นาข้าว และพืชผักสวนครัว หลังพบผลดีต่อการเจริญเติบโตของพืชหลายชนิด แม้ยังอยู่ระหว่างการวิจัยเพิ่มเติม ด้านผลผลิตและการต้านทานโรค คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ยังได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการปัญหาและการสร้างประโยชน์จากปลาหมอคางดำของกรมพัฒนาที่ดินว่า ได้วิเคราะห์คุณภาพน้ำหมักชีวภาพปลาหมอคางดำพบว่ามีธาตุอาหารรอง และจุลธาตุ เช่น สังกะสี แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน รวมถึงมีกรดฮิวมิกสูงถึง 36.57 กรัมต่อกิโลกรัม ซึ่งช่วยส่งเสริมการดูดซึมธาตุอาหารของพืช และมีส่วนช่วยต้านทานโรคใบไม้ร่วงในยางพารา กรมพัฒนาที่ดินเผยว่าการผลิตน้ำหมักสามารถกำจัดปลาหมอคางดำได้ในปี 67 รวมจำนวน 1,198 ตัน ได้น้ำหมักกว่า 1.9 ล้านลิตร ใช้งบประมาณรวม 14 ล้านบาท น้ำหมักชีวภาพดังกล่าวถูกแจกจ่ายให้กับเครือข่ายหมอดินอาสา เกษตรกรอินทรีย์ และเกษตรกรแปลงใหญ่ โดยไม่มีการจำหน่าย คาดว่าช่วยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรได้ร้อยละ 25 ถึง 30 ผลการใช้ในพื้นที่ภาคกลางพบว่าคุณภาพดินดีขึ้น เกษตรกรลดต้นทุนได้ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อไร่ต่อปี
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ